และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวนชัยกับ Super Model Networks นะครับกับ One Step ข้างๆผมพี่พรชัยยังไม่ไปไหนนะครับกับคำว่า One Step ในในปัจจุบันนะครับพี่พรชัยในฐานะนะครับผู้บริหารทางด้านการตลาด
ครับ
นะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาสู่นะครับระบบของการตลาดหลาย ๆ ที่
ครับ
นะครับเกิดความรู้สึกผิดหวังบ้างสมหวังบ้างนะครับอยากจะให้เกิดความพึงพอใจกับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาสู่ One Step ยังไงบ้างครับ
ครับก่อนที่ผมจะก้าวเข้าสู่ One Step เนี่ยครับผมต้องทำการบ้านมาก่อน
ครับ
นะครับทำการ Research Marketing
ครับ
นะครับ Research ข้อมูลสมาชิกนะครับโดยส่วนใหญ่ข้อมูลสรุปมาแล้วเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยครับ ไปเจอองค์กรที่มีสินค้าดี
อืม
แผนธุรกิจไม่ดี แรงตอบสนอง ไม่ไม่ได้
อืม
นะครับบางองค์กร
อืม
แผนธุรกิจดีนะครับแต่สินค้าไม่ work
ครับ
เมื่อนำเมื่อสมาชิกนำสินค้าสู่ผู้บริโภคแล้วสินค้าไม่
ครับ
work ไม่ repeat กลับ
ครับ
มันเท่ากับเดินทางขั้นเดียวนะครับไปแล้วไม่กลับ นะครับก็คือไปแล้วไม่กลับ
<laughs> ไปแล้วไม่กลับสุดยอดเลยครับคำนี้
นะครับ เพราะนั้น แล้ว One Step จะเดินได้อย่างไร
<laughs> นั่นแหละสิครับ
ถ้าเราทำแบบสองลักษณะที่ผ่านมานะครับงั้นเราจะต้องทำการวิจัยว่า
อืม ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับกับธุรกิจประเภทนี้ดังนั้นแล้ว
ครับ
เราถึงต้องพยายามพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ
ครับ
นะครับนำสินค้าที่ดี
ครับ
นะครับ แล้วก็สินค้าที่มี คุณภาพ ในราคาที่ทุกคนจับต้องได้
อืม
นะครับเมื่อสมาชิกนำสินค้าสู่ผู้บริโภคแล้ว
ครับ
นะครับ แน่นอนถ้าของดี
ครับ
คนใช้แล้วดี
ครับ
นะครับสบายเงินในกระเป๋า
อืม
แน่นอนต้อง repeat กลับมาแน่นอนนะครับเมื่อ repeat กลับนะครับสมาชิกขายสินค้าได้อย่างต่อเนื่อง
ถูกต้องครับ ครับ
เหมือนน้ำไหลไป
ครับ
นะไหลไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
เออ ครับ
ทุกคนต้อง happy
ครับ
แน่นอน
ครับ
ถ้าสองสิ่งคู่ไปด้วยกันได้ทั้งแผนธุรกิจและสินค้านวัตกรรมนะครับ
ครับ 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 ครับ
สมาชิกผมเชื่อว่าสมาชิกทุกท่านคง happy กับสิ่งนี้แน่นอนครับ
สุดยอดเลยครับนะครับ ที่เคยเกิดขึ้นไปที่บางที่สินค้าดีมากนะครับระบบเราทำไปจนตายนะครับเราก็ไม่ได้อะไรมันก็ไม่เกิด
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับประการต่อมานะครับระบบดีสุดยอดเลยโอ้โหรายได้มหาศาลนะครับแต่ว่าสินค้าซื้อครั้งเดียวแล้วไม่อยากซื้อซ้ำเลยมันก็ไม่เกิดที่นี่เกิดขึ้นทั้งสองอย่างหนึ่งตัวของระบบดีนะครับสองตัวของสินค้าดีด้วยนะครับยิงควบคู่กันไป
ครับ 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 ครับ
นะครับอยากจะฝากอะไรนะครับให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังก้าวเข้าสู่ธุรกิจของ One Step บ้างครับ
ครับ ผมในโอกาสนี้ผมอยากเรียนเชิญ สำหรับผู้ที่อยู่บ้านเฉยๆไม่ไม่มีรายได้
ครับ ครับ
หรือผู้ทำงานประจำและอยากมีรายได้เพิ่มเติม
ครับ ครับ
นะครับมาร่วมสัมผัสกับเราสิครับ
ครับ
เราจะมอบสิ่งที่ดีสำหรับเรา
ครับ
นะครับ ที่ดีสำหรับเราอยู่ในใจมอบสู่ในใจคุณ
ครับ อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นฝันคุณจะเป็นจริงได้
ครับ
ถ้าคุณนำความฝันของคุณมาคุยกับเราเราจะสร้างฝันของคุณให้เป็นจริงได้นะครับแล้วในโอกาสนี้ผมบอกได้เลยว่า
ครับ
ผม จะพยายามทำ One Step ให้เติบโตก้าวไปเรื่อยๆผมรับรองว่าทุกคนอยู่ได้จนเกษียณแน่นอน
ครับ นะครับ
ครับ
หนึ่งในความสุดยอดครับ One Step นะครับ สินค้าจากทีมนักวิจัยสู่ผู้บริโภคนะครับตัวของระบบของการบริหารการตลาดนะครับมีคุณพรชัยนะครับซึ่งเป็นผู้คร่ำหวอดนะครับในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับที่มอบให้ถึงมือประชาชนนะครับผู้คร่ำหวอดนะครับในเรื่องของนะครับการให้ทุกคนนะครับกินดีอยู่ดีมีรายได้เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวคุณพรชัยแวะมาที่ One Step นะครับสิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณอยากได้
ครับ
นะครับมาที่ One Step แล้วนะครับฝันนั้นมันจะเกิดการสัมผัสได้กลายเป็นจริงได้นะครับสักครู่เดียวครับ